เป็นหนังสือพิมพ์ที่เก็บเรื่องราวของเมืองสงขลาไว้ที่เป็นไทม์ไลน์ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ครับก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะต้องทำทุกวิถีทางนะครับที่ให้สงขลาพ้นจากไวรัสโควิดไปหรือไม่ก็บางเบาลงไปนะครับมันเป็นเรื่องน่าสนใจนะครับทุกท่านครับกับ หนังสือพิมพ์โฟกัสไปเก็บรายงานไว้เยอะมากโดยเฉพาะเรื่องราวของเมืองสงขลานะครับที่ ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจภาคประชาชนภาคผู้บริหารนะครับ หนังสือวันนั้นก็ลงเรื่องราวเกี่ยวกับนะครับการทำงาน เรื่องโควิดอะไรที่เข้ามานะครับเต็มที่แรกๆจังหวัดสงขลาของเราก็เป็นจังหวัดที่ นะครับโควิด ป้องกันกันได้อย่างเต็มที่นะครับนี่ฉบับ แรกของเมื่อสี่เดือนที่แล้วนะครับพอมาถึงโฟกัสฉบับต่อไปนะครับฉบับประจำวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก มีนาก็คือปลายเดือนมีนาเห็นไหมครับวันนั้นสำคัญที่เราจะเปิดการท่องเที่ยวนะครับเนื่องจากว่าตอนนั้นโควิดเราก็ค่อยๆวายลงไปแล้วก็เลยคิดว่าเศรษฐกิจต้องมานะครับการท่องเที่ยวก็เลยจัดให้เป็น เขาเรียกว่ากิจกรรมลองเล่นนะครับคือ จะมีการ เชิญผู้ที่ชอบเล่นนะครับทั้งนักเซิร์ฟต่างๆนะครับจากทั่วประเทศหรือว่าใน จากต่างประเทศด้วยนะครับให้มาเล่นเรือซับพายเรือกันนะครับสเก็ตบอร์ดกันนะครับที่บริเวณชลาทัศน์ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีนะครับเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่และก็โฟกัสเอามาขึ้นเป็นพาดหัวมาทีนี้มาถึงฉบับต่อมานะครับโฟกัสฉบับต่อมาคือฉบับ เมษายนนะครับวันที่ยี่สิบหกเมษายนถึงสองพฤษภา ข้างในเรื่องราวก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับ ท่านผู้ว่านะครับงัดกฎหมายจัดการผู้ฝ่าฝืน หลากคลัสเตอร์ทำหาดใหญ่เสี่ยงสูงนะครับตอนนั้นโควิดก็เริ่มมาเป็นระลอกที่สองนะครับผู้ว่าก็จึงได้ งัดกฎหมายนะครับ ออกมาเพื่อที่จะได้เห็นว่ากฎหมายที่ฝ่าฝืน เรื่องราวของโควิดเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องราวสำคัญนะครับ พอมาถึงโฟกัสฉบับต่อไปนะครับในการพาดหัว นะครับประจำวันที่ สามถึงเก้า พฤษภาคม แล้วก็มีคอลัมน์ต่างๆมากมายนะครับมีสงขลาค้นหาค้นหาเชิงรุกต่อเนื่องผู้ว่าย้ำป้องกันโควิดเคร่งครัด นะครับก็ได้เดินหน้ากันอยู่ทุกวันนะครับผมเห็นผู้ว่าประชุมแล้วก็สั่งการเรื่องโควิดกันอยู่นะครับตลอดเวลาเลยนะครับแต่เนื่องจากว่าคลัสเตอร์เมืองสงขลาเนี่ย นะครับอยู่เป็นเมืองที่มีจังหวัดรอบๆนะครับอยู่ติดกับมาเลเซียก็เลยทำให้ค่อนข้างจะ มีผู้ติดเชื้อนะครับมากแล้วก็ตอนนี้ก็ติดอยู่ในขั้น top สิบ นะครับที่เราจะต้องมาทบทวนกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ นะครับแล้วก็มาถึงฉบับ ประจำวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับมูลนิธิ รักสงขลามอบเงิน หนึ่งแสน หนุนการปฏิบัติงานให้โรงพยาบาลสนาม นะครับแล้วก็ ขานรับแนวทางป้องกันโควิด มท สงขลาเตรียมฉีดวัคซีนสร้างความเชื่อมั่นประชาชน นะครับก็เดินหน้ากันเต็มที่นะครับภาพหัวเป็น unseen สำคัญเลยนะครับประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ พฤษภาคม แล้วก็ รณรงค์สิบหกอำเภอชาวสงขลาร่วมใจฉีดวัคซีนนะครับก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ไปเป็นประธานในการรณรงค์คราวนี้นะครับคือทุกเรื่องราวเกี่ยวกับวัคซีนนะครับผมเห็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ ทุกลมหายใจเข้าออกกันแล้วกันนะครับ มาถึงฉบับนี้นะครับฉบับประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาถึง หก มิถุนายนนะครับก็ได้มีการเปิดรณรงค์เรื่องโควิด ก็คือเอาผลงาน ของผู้ที่วาดภาพนะครับสะท้อนเรามองเรามองตัวอย่างมาจากเมืองหูอั้นนะครับเมืองหูอั้นของประเทศจีนวันที่เขาต้องการกำลังใจเนี่ยคนก็จะวาดภาพและไปให้กำลังใจติดกันตามเมือง นะครับสงขลาก็โดยภาคีคนรักเมืองสงขลาสมาคมจังหวัดแล้วก็บริษัทเชฟรอนนะครับก็ได้ให้ศิลปินต่างๆได้วาดรูปมาแล้วก็ไป นะครับแสดงไว้ที่บริเวณหนูแมวเราต้านโควิดก็คือ fighting โควิดของสงขลากันนะครับก่อนฉบับสุดท้ายนะครับก็คือฉบับประจำวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม มิถุนายน มีเรื่องราวเรื่อง แบ่งปันนะครับเรื่องโควิดก็จะมีทุกฉบับนะครับก็ตรงไหนเสี่ยงยังไงก็ไปควบคุมกันนะครับท่านผู้ว่าก็มอบให้ท่านรองอันทุกคนนะครับได้ระดมเต็มที่กันไปดูแลไปซื้อผลผลิตของชาวบ้านมาเพื่อที่จะแจกกันให้ชาวบ้านได้มีเศรษฐกิจนะครับ ฉบับนี้ก็คือล่าสุด ก็ประจำวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ มิถุนายนก็คือในช่วงสัปดาห์นี้ครับ ก็พาดหัวนะครับ พาดหัวฉบับนี้ก็พาดหัวว่า หวังเพิ่มวัคซีนในสองเดือนผู้ว่าสงขลา ดันจังหวัดท่องเที่ยวพบสิบเอ็ดอพท มี กำลังซื้อนะครับนี่คือพาดหัวนะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็หวังที่จะให้มีการเพิ่มวัคซีนนะครับก็ได้กระตุ้นอยู่ตลอดเวลา นะครับ เนี่ยครับนี่ทั้งหมดนี้นะครับผมนำมาเล่าสู่กันให้ทุกท่านได้ฟังว่า เออพอมาดูแล้วนะครับหนังสือพิมพ์โฟกัสเนี่ยเป็นหนังสือพิมพ์ที่เก็บเรื่องราว นะครับของเมืองสงขลาไว้ได้อย่างอย่างเอาเอาเป็นว่าเหมือนกับเป็นเอ่อเรื่องราวที่เป็นไทม์ไลน์ได้ทั้งหมดเลยนะครับ